สวัสดีครับ วันนี้เรามาพูดคุยเรื่องประโยชน์จากการกินมะม่วงกันนะครับ 18 สรรพคุณ ประโยชน์ของมะม่วง ผลไม้ต้านโรคที่ไม่ธรรมดา หวานเป็นลมขมเป็นยาเห็นทีจะไม่จริงเสมอไปเพราะมะม่วง mango ผลไม้ที่อร่อยได้ทั้งสุกและดิบหลายๆ คนชื่นชอบผลไม้ชนิดนี้เพราะหอมหวานหรือเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดก็กินเพลินสนุกปากแต่ผลไม้อย่างมะม่วงมีดีมากกว่านั้นเพราะคุณประโยชน์ของมันอัดแน่นเต็มผลใครที่ยังไม่รู้ว่ามะม่วงมีดีอย่างไรมาหาคำตอบกันเลยดีกว่า มะม่วงอุดมด้วยวิตามินแร่ธาตุประโยชน์มากกว่าที่คิด หากจะหาผลไม้ที่อุดมไปด้วยวิตามินหลายชนิดมั่นใจเลยว่ามะม่วง คือหนึ่งในผลไม้ที่อุดมไปด้วยวิตามินมากมายไม่ว่าจะเป็นวิตามินซีที่ช่วยแก้หวัดและบำรุงผิวพรรณวิตามินบีที่ช่วยไม่ให้เป็นโรคปากนกกระจอก และช่วยป้องกันโรคโลหิตจางวิตามินเอที่บำรุงสายตาช่วยในการมองเห็นเท่านี้ยังไม่หมดเพราะมะม่วงยังอุดมไปด้วยแร่ธาตุที่ร่างกายต้องการอย่างแคลเซียมธาตุเหล็กโพแทสเซียมและฟอสฟอรัสอีกทั้งยังเป็นผลไม้ไขมันต่ำกินแล้วไม่อ้วนแถมยังมีไฟเบอร์สูงช่วยให้ขับถ่ายสะดวกอีกด้วยบอกเลยว่าผลไม้อย่างมะม่วง ไม่ธรรมดาจริงๆ เพราะนอกจากจะอร่อยได้ทั้งสุกและดิบแล้วยังเต็มเป็นด้วยคุณประโยชน์มากมายขนาดนี้มาดูกันดีกว่าว่าสรรพคุณของมะม่วงมีอะไรบ้าง 18 สรรพคุณดีๆ จากมะม่วง ประโยชน์เพื่อสุขภาพที่ดี 1. มะม่วงมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกาย และช่วยชะลอวัยมะม่วงทำให้ร่างกายได้รับเบต้าแคโรทีนที่ช่วยให้ผิวพรรณสดใส 2. มะม่วงช่วยต้านมะเร็ง มะเร็งเต้านม มะเร็งลำไส้ มะเร็งปอด และมะเร็งต่อมลูกหมาก 3. มะม่วงมีสรรพคุณช่วยคลายเครียดมะม่วงสุกมีรสหอมหวานช่วยให้ร่างกายสดชื่นแก้เครียดแก้หงุดหงิดได้แถมยังช่วยให้สบายท้อง และทำให้นอนหลับสนิทขึ้น 4. มะม่วงเป็นผลไม้บำรุงสายตา 5. มะม่วงดิบมีแคลเซียมสูง และช่วยป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟัน 6. มะม่วงดิบแก้คลื่นไส้อาเจียนได้ดี 7. ประโยชน์ของมะม่วงช่วยแก้อักเสบมะม่วงช่วยให้แผลที่มุมปากหายเร็วขึ้นช่วยลดการอักเสบแก้ร้อนในและแผลในปาก 8. มะม่วงมีไฟเบอร์สูงทำให้ระบบย่อยอาหารดีขึ้นขับถ่ายสะดวกขึ้น ส่วนมะม่วงสุกช่วยแก้อาการบิดและอาการถ่ายอุจจาระเป็นเลือด 9. มะม่วงช่วยให้อิ่มเร็วขึ้นแต่เผาผลาญได้เร็วด้วยเช่นกันมะม่วงเป็นผลไม้ที่มีไขมันดีที่ร่างกายต้องการกินแล้วไม่อ้วนช่วยสลายไขมันเลวที่สะสมในร่างกายได้ 10. มะม่วงช่วยรักษาแผลในกระเพาะอาหารได้ใบมะม่วงช่วยแก้ท้องอืดท้องเฟ้อและช่วยรักษาโรคลำไส้อักเสบได้ 11. มะม่วงช่วยรักษาโรคตานขโมยในเด็ก 12. มะม่วงสุกช่วยแก้ไข้หวัด 13. มะม่วงดิบสรรพคุณช่วยเยียวยาโรคเบาหวานได้ส่วนใบมะม่วงเมื่อนำมาต้มดื่มจะช่วยเยียวยาผู้ป่วยโรคเบาหวานได้เป็นสูตรสมุนไพรโบราณ 14. มะม่วงเป็นผลไม้ที่ช่วยขับปัสสาวะได้ 15. มะม่วงมีประโยชน์บำรุงผิวสวยมะม่วงเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยวิตามิน และมีเบต้าแคโรทีนที่ดีต่อการฟื้นฟูผิวให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวหากนำมาพอกหน้าจะช่วยให้รูขุมขนกระชับ 16. มะม่วงมีโพแทสเซียมที่ช่วยควบคุมสมดุลในร่างกายป้องกันโรคลมแดด 17. มะม่วงเป็นผลไม้บำรุงร่างกายที่ช่วยกระตุ้นสมรรถภาพทางเพศ 18 ประโยชน์ของใบมะม่วงช่วยสมานแผลใบของมะม่วงก็มีประโยชน์ไม่แพ้เนื้อมะม่วงเพราะสามารถรักษาบาดแผลสดได้ใบมะม่วงเป็นสมุนไพรที่ช่วยสมานแผลแก้อักเสบได้ดี ทั้งหมดนี้เป็นสรรพคุณและประโยชน์ 18 ข้อจากมะม่วงผลไม้ที่ทั้งอร่อยแถมยังอุดมไปด้วยคุณประโยชน์ทั้งยังช่วยต้านโรคภัยได้นอกจากเนื้อมะม่วงจะอุดมไปด้วยสารอาหารและวิตามินที่ร่างกายต้องการแล้วใบของมะม่วงก็นับว่าเป็นสมุนไพรที่ช่วยเยียวยาบาดแผลสดได้อีกเป็นผลไม้ที่ถือว่าเป็นยารักษาโรคโดยแท้ มะม่วง อร่อยอิ่มท้องแปรรูปได้หลากหลาย นอกจากนี้มะม่วงยังถือเป็นผลไม้ที่ช่วยให้อิ่มท้องได้แบบไม่มีไขมันเหมาะกับผู้ที่กำลังควบคุมน้ำหนัก หรือกำลังลดความอ้วนอยู่แต่แนะนำให้กินมะม่วงดิบที่มีน้ำตาลน้อยกว่าเป็นตัวช่วยในการลดความอ้วน หรือจะนำมะม่วงสุกมาปั่นผสมกับโยเกิร์ตทำเป็นเครื่องดื่มสมูทตี้ก็ช่วยสลายพุงได้อีกทั้งยังดีต่อระบบขับถ่ายอีกด้วย สรรพคุณของมะม่วง จะว่าไปแล้วมะม่วงนับว่าเป็นผลไม้ที่อร่อยได้หลากหลาย เพราะสามารถนำมาแปรรูปได้หลายอย่างเช่นมะม่วงแช่อิ่มมะม่วงแก้วมะม่วงกวนมะม่วงคลุกพริกเกลือแยมมะม่วงเค้กมะม่วงพายมะม่วงเป็นต้นนอกจากเมนูแปรรูปเหล่านี้แล้วมะม่วงดิบก็ยังสามารถนำไปประกอบอาหารคาวได้อีกด้วยเช่นยำมะม่วงน้ำปลามะม่วงน้ำพริกกะปิเป็นต้น สรรพคุณมะม่วงมากล้นขนาดนี้ไปหามะม่วงมาไว้ใกล้ตัวเป็นผู้ช่วยดูแลสุขภาพของเรากันเถอะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากสุขภาพดี .com ถ้าชอบประโยชน์จากเรื่องนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ